อย่างที่เขาใส่มาใหญ่หมดเลย เพราะว่าเขาตัวเล็กมาก แล้วหน้าเขาอะสมมติอันนี้คือหน้าฮาน่าหน้าพี่ขุยอันก็คือแบบประมาณเนี้ย คือแบบ แค่เนี้ย คือแบบน่ารักมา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 กนิสัยดีจริง ๆ คือ ครั้งแรกที่รู้จักพี่ขุยอันเลยแบบไม่รู้ว่าจะเริ่มคุยยังไงอะไรเงี้ยแต่ว่าเมื่อวานคือไม่มีโอกาสคุยกับพี่ขุยอัน เยอะแล้วก็ได้ไปส่งเขาที่พักด้วยก็เลยได้คุยกับเขาหลายๆอย่างอะไรเงี้ยน่าก็รู้สึกว่าพี่แกเป็นคนที่ friendly <coughs> นิสัยดีมากๆเลยนะ แบบว่า เป็นคนไม่มีพิษไม่มีภัยอ่ะ <coughs> น้องจุนน่ารัก น้องจุน 누구 ฮิจุน ฮิจุนน่ารัก ฮิจุนน่ารัก <coughs> ใช่ก็นิสัยดีจริง ๆ ทุกคน ตัวเล็กไหมสูงประมาณหนูแต่ผอมกว่า เยอะมากๆ แล้วก็หน้าเล็กกว่าหนูประมาณเท่าหนึ่ง ตัวสูงไหมคะไม่สูงค่ะ ไม่สูง ตัวเล็กเลยอะทุกคนแบบสูงกว่าคริสติน่าคือเทียบกับฮันน่าใช่ไหมก็คือคริสติน่าประมาณ150ใช่ไหมคริสติน่าประมาณ15050กว่าๆอะไรเงี้ย พี่ขุยอันก็ประมาณ150 160 60ประมาณเนี้ย160 160กว่า ประมาณหนูอะแต่ว่า มันดูเขาดูตัวเล็กเพราะว่าเขาหน้าเขาเล็กกว่าหนูเยอะเลยเข้าใจปะคือเขาตัวเล็กเพราะตัวเขาเล็ก หน้าเขาเล็ก แขนก็เล็ก ขาวขาวมันเลยแบบดูตัวเล็กอะเข้าใจ feel ไหม <coughs> ไม่เจอฮีจุนเลย สวยมาก ใช่ สวย สวย คือแก๊ง เมื่อวานที่หนูเจอคือไม่มีใคร อะไรนะ แย่กว่าใน TikTok เลยขนาดว่าใน TikTok มันมีทั้งฟิลเตอร์ มีทั้งปรับรูปหน้าใช่ไหม ไม่มีเลย ตรงปกทุกคน ไปกินยา เป็นคนที่ ดูขำมาก แล้วเมื่อวานหนูก็แซวพี่ขุยอันว่าหนูคิดว่าหลอดไฟเดินได้แล้วพี่ขุยอันก็ขำมากคือเขาเป็นคนที่ตัวเล็กมากๆ แล้วก็ขาวมากๆ แล้วก็ผอมมากๆ คือใช้คำว่าคือเป็นผู้หญิงตัวเล็กตะมุตะมิของเท่ ของเท่ แล้วคือแบบ น่ารักจริงๆเสื้อเขาอะ เสื้อคลุมที่เขาใส่มาแขนเหลืออยู่เหลืออย่างเงี้ยมือเข้าไปในเสื้อแล้วคือทั้งเสื้อทั้งหมวกทุกอย่างที่เขาใส่มาใหญ่หมดเลย เพราะว่าเขาตัวเล็กมากแล้วหน้าเขาอะสมมตินี่คือถ้าหน้าพี่ขุนอันก็คือแบบประมาณนี้ คือ แค่เนี้ย คือแบบ